โอ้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  สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวซ้ายพี่น้องมื้อนี้บ่าวซ้ายสิมาเฮ็ดหยังพี่น้องเล่าออกอยู่บ่นี่เห็นหน้าตาเป็นจังซี่พี่น้อง เล่าออกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวซ้ายสิมาเฮ็ด หม้อฮ้อนปลาพี่น้อง นี่ปลา ปลากระโหปลากระโหครับว่ะ คนเดียวคนเดียวพี่น้องข้างหม้อน้ำซุป นี่ผักเอา ผักกับ อันน่ะเส้นร่อนหรือว่าบุญเส้นนะนะแบบว่า คันเว้าแบบไทยไทยกะบุญเส้นเว้าแบบลาวๆกะเส้นร่อน เอามาเฮ็ดน้ำซุปกันก่อนพี่น้องนี่ ว่าสินไข่ไว้บักขี้หูดใส่ลงไปเลย นี่ให้มันหอมพี่น้องเอ้ย แหม ปลาเฮาอยู่พี่ ใส่ขนอลงไปนำพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมมานะแบบว่านะ คนเดียวแล้วเหมือนนี้พี่น้องเอ้ย มาสิชวนหมู่มากินน้ำมันน้อยเดียว อยากบ่อิ่มโอ้ยลงไปเบิดหม้อพี่น้องเอ้ย หม้อฮ้อนมันเหลือก็กินนะพี่น้อง มันก็เลยน้อยเดียว ก็เลยมาตูดต่อ ใส่ ขนอ พี่น้อง เป็นนัว ใส่อีก หน่อยหนึ่งซะ เกลือเกลือใส่เกลือลงไปพอ สูตรบาซ่ายเด้อนี่พี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดดอกแต่ก็ เฮ็ดไปเด้อซะ แนวบ่มีไผเฮ็ดให้เด้อเด้ ใส่น้ำปลาลงน้ำจักหน่อยหนึ่ง พอแล้วซ้ำนี้แหละพี่น้อง น้ำตาลเขาก็ใส่อยู่บ่บ่จักบ่ใส่ดอก โอ้ยน้ำปลาผงใส่นิ่มจ่อย งมแหมมันฟดก่อนจักแป๊บหนึ่งพี่น้อง จักหน่อยมันฟดแล้ว งมข้าวเดียวนี่พี่น้องก็ฟดไข่ออก ง่ายๆ โอ้ฟดแล้วพี่น้องข้าวเดียวหนึ่ง งมแป๊บเดียวฟดโอ้มันอย่าเกินนะแบบว่าซีมก่อนพี่น้อง ซีมน้ำซุปก่อนนัวน้ำเค็ม อ๋อ คักแล้วคักแล้ว เราสิใส่หัวปลาพี่น้อง หัวปลาปากแต่ซีนนี่เป็นปลากระโหนะ ใส่เห็ดน้ำซุปมันนี่ นี่ปลากระโหเลยนี่ ใส่ผักลงไปเลย โอ้ย ใส่เบิดเลยใส่พี่น้องเลย คนเดียวคนเดียวอิ่มอิ่มคักมื้อนี้อิ่มคักคนเดียว มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกันได้อวันนี้ นี่ปลาเฮา คักคักคัก บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ก็หาเงินเจ็ดแปดปียังบ่รวย กินนำกันนี่ จบข่าว โอ้ สุดยอดแล้วอายทวนทวนทุกวัน เบิ่งที่ซิมเนื้อปลา นี่แจ่วพี่น้อง แจ่วซื้อซื้อแจ่วเป็นตุกนะ จักซื้อจั่งใดบ่รู้ อืม แจ่วหม้อฮ้อนปลา ปลาเขาลวกข้าวแล้วนี่ ลวกล้นได้มันเปื่อย โอ้ คักคัก ผักยังทันสุกกินปลาไปก่อน กินอยู่โฮมก็บักขามพี่น้องเอ้ย เย็นเย็น ยำเพะ ปะนี่ข้าเบียกบ่เลยลงคลิปบ่มีเวลาลง เบียกหลายๆช่วงนี้แบบว่านะ ใส่เลยใส่ตอนปลา สุกแล้ว อืม อืม ดูดูไป เออว้ายหมอหลานมือ หายแล้ว ปลากระโฮเขาไปพาน้องนะพี่น้องมาไหลมา ไปว่าท่านเบิ่งคลิปพาน้องไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคนหลายแห่งขนาด สำบุญวัดผู้เลย อืม ฉันดอนสุกอะ เส้นดอนออกก่อนพี่น้องมันจะเปื่อยน้ำสุก ปลาปลาเฮา ตาแก้วขวดเลยพี่น้อง ขากตัวแดน โอ้หมอลาดมือ แสบเซยว่ะ โอ้ยยังหอนอยู่ ฮะ อืม โอ้ขากไป ฮะ ว้า คักคักคัก อ่าสุดยอดพี่น้อง เช้านี้ไปแบกฟืนเมื่อยเมื่อยแบกฟืนซอยซาจู มีแต่ต้นใหญ่ๆ อืม บุญบัดผู้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ใส่บาตรแล้วว่านี้ ว่าสายบ่ได้ไปซะ บ่มีเงินไปนะก็เลยบ่อยากไป ว้า อ่ะ อ่า ครับ อืม ปลาโอ้เปื่อยนะ ปลานี้มันเปื่อยไว้พี่น้อง ใส่ข้าวเดียวต้องกินโดดปลาไปโดนนี่เปื่อยกินเบิด คันได้ปลานั้นมาเฮ็ดแฮงสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาแคปลาเคิ่งปลาแคนะ เนาะดูนะ อืม หมอลาแกนแดงเลย ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ อืมอ่า อืม ฮอดโดนขนาดชิ้นละ สดน้ำอย่าสดชื่น หมอเฮาก็โพดคักดีพี่น้อง โพดแบบควบคุมอะไรไม่ได้เลย อืม บ้านวันเกิดบ่าวเล่เมาเองว่าใช่ เบิดเบียร์สามละ บ่เบิดสับเหลือสองแก้ว คนบ่หลาย อ๋อ อืมได้ทีได้นี่ อ่า เฮ้ยฮอต อืม อืมครับครับ ปลาใส่ตอนใหญ่ๆ อืมพี่น้อง ขออนุญาตเป่าหน่อยเด้อ มันร้อนเหลือเกินนะ อืม อืม อู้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  เนาะ อู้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  อู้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  อู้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  อู้ แสงแดดมันส่องใส่หม้ออยากเหลื่อมๆแน่เนาะพี่น้อง อู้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  อืม อืม กินมามันเย็นกว่าพี่น้อง มันร้อนมันร้อน ร้อนซะเหลือเกิน อู้อู้อู้ สิเบิดแต่ปลาเฮา ข้าวเดียวนึง เอามันเบิดเลย โอ้โห เนาะ อืม โอ้แสบคาก็ดีพี่น้องเลย กินของหอมใหม่เย็น หอมใหม่หอมใหม่เอื้อนเขาคนใด เมนหอมใหม่เอื้อนว่าสาย มันมาห่มให้ก็เลยว่าคัก ว้าครับ เบิดละป่า อืม หมอกับพอดีคักเลยเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่าวสายก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมันสิต้นเกินนะปลาเฮาก็เบิดอ่ะนี่บ่าวสายสิ จัดการต่อน้ำดังพี่น้อง คลิปมันยาวเกินแต่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวชายเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย